ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม หลินเทียนได้แต่แสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมา เพราะว่าประกายแสงสีขาวนี้มันทะลวงผ่านข่ายอาคมของเขาเข้ามา พร้อมทั้งช่วยเสริมพลังของเขามากขึ้น จนเรียกได้ว่ามหาศาล เกตวิชาดวงใจสุริยันได้ทำการหมุนวนอย่างรวดเร็ว และทำให้แสงสีทองที่แผ่ออกมายิ่งเข้มข้นขึ้นกว่าเก่า นี่ถือเป็นเรื่องที่ดีอย่างมาก ซึ่งทำให้เขาไม่ลังเลที่จะตรวจสอบประกายแสงสีขาวเหล่านี้ด้วยจิตสัมผัสของเขา ก่อนจะพบว่ามันไม่ได้มีอันตรายอะไรแฝงเอาไว้แม้แต่น้อย นี่จึงทำให้เขายิ่งประหลาดใจขึ้นไปอีก เพราะว่าแสงที่อุดมไปด้วยพลังอันเข้มข้นมันมาจากที่ไหนกัน เขาได้เบิกเนตรแห่งสัจธรรมขึ้นมา พร้อมกับร่างกายที่สั่นไหวอย่างรุนแรง หลังจากที่มองออกไปแล้ว ก็พบกับภาพประกายแสงมากมาย ที่กำลังถาโถมเข้ามาจากพื้นที่ห่างไกล ก่อนที่จะเริ่มหล่อหลอมเข้ากับร่างกายของเขา ซึ่งเขาพบว่าแหล่งที่มาของมันเคลื่อนที่มาจากทางทวีปทั้งสี่ของสวรรค์ชั้นนี้ มันเป็นแสงที่อัดแน่นไปด้วยพลังอันเข้มข้น ทว่ากลับไม่มีศิษย์คนไหนหรือว่าใครที่สามารถสัมผัสได้ เพราะเขาเห็นภาพประกายแสงสีขาวเหล่านี้เคลื่อนที่ผ่านดวงตาของผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนปรินิพพาน แต่อีกฝ่ายกลับไม่ได้กระพริบตาเลยแม้แต่น้อย นี่จึงทำให้เขายิ่งสงสัยขึ้นไปอีก เพราะมีเพียงแค่เนตรแห่งสัจธรรมถึงจะสามารถมองเห็นได้งั้นหรือ หรือว่ามีเพียงเขา หัวใจของเขาพันเต็มไปด้วยความสงสัย และเก็บเอาเนตรสัจธรรมกลับไป พร้อมทั้งพบว่าเขายังคงสามารถมองเห็นมันได้อย่างเคย โดยที่ไม่มีใครภายในสำนักแห่งนี้สัมผัสถึงมันได้ มีเพียงเขาคนเดียวที่สามารถมองเห็นมันได้งั้นหรือ คิ้วของเขาได้ขมวดเข้าหากัน ก่อนจะพูดต่อว่า แล้วมันคืออะไร มันมาจากที่ไหนกัน เขาได้เบิกเนตรแห่งสัจธรรมขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมทั้งจ้องมองไปยังพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลออกไป ก่อนที่เขาจะพบว่ามันกำลังถูกส่งออกมาจากร่างกายของเหล่าผู้เชี่ยวชาญ นี่มันจึงทำให้เขายิ่งประหลาดใจเข้าไปอีก เพราะว่าเขาพบว่ามันถูกส่งออกมาจากผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย เพื่อเดินทางมาจากที่ห่างไกล และหล่อหลอมเข้ากับร่างกายของเขา ถึงขั้นที่ช่องว่างมิติและห้วงสวรรค์ในแต่ละชั้นก็มิอาจขวางกั้นพวกมันได้ เขาได้พยายามจ้องมองออกไปอย่างจริงจัง และพบว่ามันเป็นประกายแสงที่ถูกสร้างขึ้นมาจากร่างของกลุ่มผู้คนที่รอดชีวิตจากความโกลาหลที่เขาเคยช่วยเหลือเอาไว้ ซึ่งหลายๆคนเองก็ได้สร้างแท่นบูชาขึ้นมา ขณะที่มีผู้คนพากันมากราบไหว้บูชา นี่จึงทำให้เขางงงเป็นในทันที เพราะว่าลำแสงเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากความซาบซึ้งของคนเหล่านี้งั้นหรือ เขาได้หันมาออกไปพร้อมกับดวงตาที่เปล่งประกายออกมาอย่างเข้มข้นและจดจ่อกับภาพตรงหน้าอยู่เป็นเวลานานก่อนที่เขาจะพบว่าแม้ว่าแสงเหล่านี้มันจะถูกส่งออกมาจากร่างกายของคนเหล่านี้แต่พลังชีวิตของพวกเขากลับไม่ได้ลดน้อยลงแม้แต่น้อยถึงขั้นที่ว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยด้วยซ้ำแถมเจ้าตัวก็ยังไม่สามารถรับรู้ได้ถึงประกายแสงสีขาวที่ตนส่งออกมาด้วยซ้ำนี่มันอะไรกันเขาได้แต่แสดงสีหน้าสงสัยออกมามีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่สามารถมองเห็นประกายแสงเหล่านี้ได้งั้นหรือ เขตวิชาดวงใจสุริยันยังคงถูกหมุนวนอย่างต่อเนื่องและทำให้กลิ่นอายสีทองที่เขาแผ่ออกมายิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกคิ้วของเขาได้ขมวดเข้าหากันพร้อมทั้งจดจ่ออยู่กับร่างกายของผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้จนเขายืนยันได้แล้วว่าหลังจากที่เขาดูดกลืนแสงสีขาวเหล่านี้เข้าไปมันก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรต่ออีกฝ่ายแม้แต่น้อยเขาได้หันมาออกไปยังแสงสีขาวบริสุทธิ์พร้อมทั้งยืนยันได้แล้วว่ามันอัดแน่นไปด้วยพลังที่หากว่าดูดกลืนเข้าไปแล้วจะไม่ส่งผลกระทบต่อใครเขาจึงได้หมุนวนเคล็ดวิชาดวงใจอย่างเต็มกำลังเพื่อดูดกลืนเข้าสู่ร่างกายของเขา บุ้ม ประกายแสงสีทองที่อาบร่างของเขาได้ระเบิดออกมาอย่างบ้าคลั่งแสงสีขาวได้ถมเข้าใส่ร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งหล่อหลอมเข้าสู่ร่างกายของเขาและเลือดเนื้อของเขาพริบตากลิ่นอายของเขาก็พุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวแถมแก่นพลังเองก็ยังแข็งแกร่งขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวทำให้ระดับพลังของเขาก้าวข้ามไปยังเขตแดนจักรพรรดิกลหนระดับที่หกตอนกลางจากตอนต้นและยังคงพุ่งสูงขึ้นโดยที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแม้แต่น้อยนี่จึงทำให้เขายิ่งตกตะลึงยิ่งกว่าเก่า เขาได้หมุนวนเก็บวิชาบ่มเพาะต่อไปเรื่อยๆพร้อมๆกับตั้งใจหล่อหลอมพลังเหล่านี้พลางตรวจสอบพวกมันไปในเวลาเดียวกันแต่สีหน้าของเขาก็ต้องเปลี่ยนไปอีกครั้งเพราะเขารู้สึกได้ว่ามันเป็นกลิ่นอายที่คุ้นเคยเสมือนกับแสงสีขาวที่เขาได้ดูดกลืนจากรูปปั้นบูชาในช่วงก่อนหน้านี้แต่แม้ว่ามันจะคล้ายกันมากๆแต่ก็ยังแตกต่างกันออกไปเพราะว่ามันเข้มข้นและบริสุทธิ์กว่ามาก มันคืออะไรกัน เขาได้พูดออกมา เขายืนยันได้แล้วว่ามันไม่ใช่พลังเดียวกันแต่ก็ไม่สามารถจำแนกได้ว่ามันคืออะไร เมื่อคิดแล้วคิดอีกอยู่สักพักเขาก็ละทิ้งความคิดเหล่านี้ไปและเริ่มดูดกลืนพวกมันอย่างตั้งใจ มิติโดยรอบได้ส่งเสียงออกมาขณะที่ประกายแสงที่แผ่ออกมาจากร่างกายของเขายิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกถึงขั้นที่ส่องสว่างออกไปรอบทิศทางกลิ่นอายที่เขาแผ่ออกไปในตอนนี้พุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้งพริบตาเวลาก็ผ่านไปกว่าสามวันเต็ม วันนี้เป็นวันที่คลื่นพลังอันหนักหน่วงได้ระเบิดออกไปรอบทิศทาง เป็นกลิ่นอายที่เข้มข้นอย่างมาก เขตแดนจักรพรรดิกลหนระดับที่เจ็ดเขาได้ลืมตากลับขึ้นมาพร้อมกับดวงตาที่เปล่งประกายเขาสัมผัสได้เลยว่า ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก แถมพลังเทวะในร่างกายก็ยังเข้มข้นไม่ต่างไปจากห้วงจักรวาลที่กำลังไหลเวียนอยู่ภายในร่างกาย ถึงขั้นที่ระดับพลังก่อนหน้านี้ไม่สามารถเทียบกันได้เลยด้วยซ้ำ ตอนนี้ประกายแสงสีขาวบริสุทธิ์เหล่านั้นก็ยังคงถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่ามันกลับดูเบาบางเป็นอย่างมาก เขาได้หมุนวนเก็บวิชาดวงใจสุริยันเพื่อดูดกลืนพวกมันสำหรับการปรับสมดุลรากฐานพลังต่อไป เมื่อผ่านไปได้อีกเจ็ดวัน มันก็สลายหายไปอย่างสมบูรณ์ เขาพยายามคุ้นคิดถึงเหตุผลก่อนหน้านี้ ก่อนที่เขาจะเดาว่ามันน่าจะเป็นความรู้สึกซาบซึ้งใจ และบุญคุณที่เขาได้ช่วยเหลือต่อคนเหล่านั้น และยิ่งเวลาผ่านไป มันก็ยิ่งเลือนลาง ถึงขั้นที่ไม่ได้ส่งประกายแสงสีขาวเหล่านั้นออกมาอีก น่าจะเป็นแบบนี้ เขาได้คิดอยู่กับตัวเอง และก็ไม่ได้คิดอะไรต่ออีก หลังจากนั้นเขาก็ทำการนั่งขัดสมาธิลง เพื่อทำความเข้าใจกับทักษะต่างๆต่อไป เวลาได้ผ่านไปกว่าอีกหนึ่งปีอย่างรวดเร็ว วันนี้เป็นวันที่ประกายแสงสีทองอันเข้มข้นได้พุ่งออกมาจากสถานที่ห่างไกล มันเป็นเย่ตงที่กลับออกมาจากการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในช่วงหลายปีมานี้ จากการที่ออกไปผจญภัยทำให้เย่ตงตัดผ่านเขตแดนปรินิพพานระดับที่ห้าได้แล้ว แถมใบหน้าที่ดูซื่อๆของเขาก็จางหายไปเป็นอย่างมาก บุตรแห่งสวรรค์ ศิษย์ทั้งหลายพากันแสดงความเคารพออกมา เย่ตงได้กล่าวทักทายศิษย์ทั้งหลายของสำนักแห่งนี้ ก่อนที่เขาจะเดินเข้ามาภายในสำนัก หลินเทียนได้อยู่ในหอคอยราชันอมตะ ก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของเย่ตงดี ดังนั้นจึงได้ก้าวเดินออกมาจากหอคอย ท่านอาจารย์ เย่ตงได้ก้าวเข้ามา หลินเทียนได้แต่เผยรอยยิ้มออกมา เรียกรวมตัว หลินเทียนได้ส่งเสียงออกมา เสียงนี้ได้ถูกส่งออกไปทั่วทั้งสำนัก เพื่อแจ้งเตือนให้กับไปจีฉีและคนอื่นๆ กว่าหนึ่งปีมานี้ สำนักได้อยู่ในความสมดุลอย่างแท้จริงแล้ว ซึ่งหลายๆเรื่องไม่จำเป็นต้องให้เขาไปจีฉีหรือคนอื่นๆ เป็นคนจัดการอีก ซึ่งแต่ละคนก็จะได้เก็บตัวบ่มเพาะเพื่อตัดผ่านไปยังเขตแดนที่สูงขึ้นไปอีก จากเขตแดนกึ่งจักรพรรดิไปยังเขตแดนกึ่งจักรพรรดิตอนปลาย นี่มันยากเย็นจริงๆจระเข้เบญจธาตุได้พูดออกมา หนึ่งปีมานี้มันมุมานะและก็ฝึกฝน แต่ก็ยังไม่สามารถก้าวข้ามเขตแดนกึ่งจักรพรรดิตอนปลายไปได้ หลังจากเขตแดนปรินิพพาน นี่มันเป็นอะไรที่ยากเย็นเหมือนกันนะ ไปจีฉีได้พูดออกมา เขาที่เป็นกายสายฟ้า ซึ่งมีพรสวรรค์อันสูงส่ง ทว่าหลังจากที่เก็บตัวบ่มเพาะเป็นเวลานานกว่าปี ก็ทำได้เพียงแค่ตัดผ่านไปยังเขตแดนปรินิพพานระดับที่เจ็ดตอนกลาง จากตอนต้นเท่านั้น เอาล่ะ ในเมื่อออกมาแล้วก็ช่างเรื่องบ่มเพาะกันก่อน ไปดื่มกินกันดีกว่า หลิงหยุนได้ส่งเสียงออกมา ก็จริง หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม หลินซีและคนอื่นๆ ต่างก็ส่งเสียงออกมาอย่างล่าเริง พร้อมทางเข้าไปรวมตัวกันในป่าใหญ่ ภายในสวนลึกของสำนัก หนึ่งปีมานี้ หลินซีและคนอื่นๆ ไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นมากนัก เพราะถึงอย่างไร การตัดผ่านของเขตแดนปรินิพพานนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ฝึกฝนเป็นยังไงบ้าง จีหยูได้แต่แสดงสีหน้าที่สงสัยออกมา แม้ว่านางไม่ใช่กายราชัน และมีสายเลือดที่สูงส่งอะไร แต่ว่านางก็มีพรสวรรค์ที่ไม่น้อยไปกว่ากันมากนัก และทำให้สามารถสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของหลินเทียนได้เล็กน้อย ก็พอได้ ตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดิกลาหลระดับที่เจ็ดแล้วล่ะ หลินเทียนได้ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้ม นี่จึงทำให้ผู้คนในรอบได้แต่โง่งมไปในทันที เจ้าก็ผิดมนุษย์เหมือนเคย จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา ณ ตอนนี้มันอยู่ในเขตแดนกึ่งจักรพรรดิเท่านั้น แต่ผ่านมากว่าหนึ่งปีมันก็ยังไม่ก้าวหน้าไปไหนทว่าหลินเทียนกลับสามารถตัดผ่านไปได้หนึ่งระดับ เจ้าจะผิดมนุษย์เกินไปแล้ว หลิงหยุนได้ส่งเสียงกลด่าออกมา หลินเทียนได้แต่หัวเราะตอบกลับไป ก่อนจะเริ่มการสนทนากับพวกเขา พริบตา เวลาหนึ่งวันก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว กว่าหนึ่งปีในการเก็บตัวบ่มเพาะนี้ทำให้ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้เวลากับการฝึกฝนอีกต่อไป ส่วนหลินซีและคนอื่นๆ ก็รวมกลุ่มอยู่กับสาวๆ หลังจากนั้นประมาณสามเดือน เขาก็ได้กลับเข้าไปในหอคอยราชันอมตะอีกครั้ง เพื่อจะเร่งตัดผ่านไปยังเขตแดนเจ้าแห่งสวรรค์ให้ได้ ร่างกายของเขาได้แผ่กลิ่นอายแสงสีทองออกมาอย่างเข้มข้น ขณะที่เขาพยายามเรียนรู้ทักษะต่างๆ พริบตาเดียว เวลาก็ผ่านไปอีกหนึ่งปี วันนี้เป็นวันที่ร่างกายของเขาที่กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ภายในหอคอยนิรันดร์อมตะ ได้เกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง ก่อนที่เขาจะลืมตากลับขึ้นมา เป็นเพราะว่าระหว่างที่เขากำลังเรียนรู้ทักษะที่เกี่ยวข้องกับพระธรรม กลับปรากฏภาพดินแดนผนึกยุคบรรพกาลขึ้น ภายในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่ออย่างกระทันหัน